Shoplikeshare สวัสดีค่ะ ประโยชน์และการล้างลำไส้นะคะ การดีท็อกแต่เดิมเป็นขั้นตอนทางการแพทย์นะคะ เพื่อเตรียมผู้ป่วยที่จะต้องมีการส่องกล้อง หรือว่าดูแลในเรื่องของลำไส้ใหญ่แล้วก็ทวารหนักนะคะ ซึ่งได้นำวิธีนี้นะคะมาปรับใช้เพื่อขจัดสารพิษตกค้างในร่างกาย ที่เกิดจากการรับประทานอาหารต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาแอลกอฮอล์นะคะ หรือว่าสารพิษต่างๆ ที่เข้าไปในร่างกายของเรา ดังนั้นเนี่ยบางส่วนนะคะไม่สามารถที่จะย่อยหรือว่าเอาออกไปได้หมดนะคะ จึงทำให้เกิดเป็นเมือกตกค้างอยู่ภายในร่างกายของเรา แล้วก็ก่อให้เกิดสารพิษค่ะ ที่มันมีการไหลกลับเข้ามา สู่ระบบของโลหิตนะคะ ซึ่งตรงนี้เองเลยเป็นโทษกับร่างกาย การที่เรานะคะมีการดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ ในสถานพยาบาลเดิมทีเนี่ยแพทย์จะต้องเป็นคนดำเนินการให้กับเราเท่านั้น แต่ว่าปัจจุบันนะคะมีผลิตภัณฑ์หลายๆตัวเลยที่เกี่ยวข้องกับการดีท็อกซ์ลำไส้ที่มีขายอยู่ตามท้องตลาดนะคะทำให้คนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะเข้าถึงการดีท็อกซ์ได้ด้วยตัวเองค่ะ ประเภทของการดีท็อกซ์ลำไส้นะคะมีได้แบบหลากหลายอย่างมาก อย่างแรกเลยนะคะ คือการสวนล้างทวารนะคะ วิธีนี้เนี่ยคล้ายกับการที่เรานะคะมีการสวนล้างทวารโดยการสวนล้างลำไส้จากการใช้น้ำในปริมาณที่มากๆนะคะ ซึ่งจะมีการใช้อุปกรณ์นะคะปั๊มน้ำแรงดันต่ำนะคะ ซึ่งเป็นท่อเล็กๆค่ะ แล้วก็สวนเข้าไปนะคะบริเวณทวารของเรา โดยที่อยู่ในท่านอนนะคะ ซึ่งจะช่วยให้ล้างเอาของเหลวแล้วก็ของเสียที่อยู่ภายในลำไส้ของเราเนี่ยออกมา โดยเฉลี่ยแล้วใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ ซึ่งอาจจะมีการใช้น้ำเปล่านะคะ หรือว่าน้ำอุ่นธรรมดา หรือว่าบางครั้งนี่ก็คือร่วมกับสารอื่นๆ ที่ช่วยในการดูดซับหรือว่าขับสารพิษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะคะ น้ำผึ้ง น้ำมะขาม เบียร์ หรือแม้แต่ส่วนประกอบนะคะ ในบุหรี่ก็จะมีการช่วยในการดูดซับสารพิษได้ เพียงแต่ในวิธีนี้เนี่ยต้องมีการระมัดระวังเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าอาจจะก่อให้เกิดอันตรายกับร่างกายได้ค่ะ อีกประเภทหนึ่งนะคะคือการใช้อาหารเสริมซึ่งเป็นการดีท็อกซ์นะคะ โดยการเลือกอาหารเสริมชนิดผงหรือว่าชนิดน้ำเพื่อขับเอาของเสียนะคะที่อยู่ภายในลำไส้ของเราเนี่ยออกมา เช่นยาระบายนะคะ สมุนไพรในการยาสวนทวารหนัก หรือแม้แต่ว่าเอนไซม์นะคะที่ช่วยในการที่จะล้างสารพิษอย่างแมกนีเซียม ซึ่งสามารถหาซื้อได้ค่ะตามร้านขายยา ห้างร้าน หรือแม้แต่สรรพสินค้าทั่วไปนะคะ เพียงแต่ว่าเราเนี่ยควรมีการอ่านฉลากกำกับหรือว่าการปรึกษาเภสัชกรนะคะในการที่จะใช้ให้ถูกต้องก่อนเสมอ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งนะคะก็คือจะเป็นกลุ่มของอาหารเสริมเป็นหลักประเภทไฟเบอร์ หรือว่าสารสกัดค่ะซึ่งทานแล้วสามารถที่จะให้ประโยชน์กับร่างกายเห็นผลนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยมากกว่านั่นเองค่ะ ประโยชน์นะคะของการล้างลำไส้หรือว่าการดีท็อกซ์นะคะ อย่างแรกเลยก็คือช่วยในการทำความสะอาดลำไส้ของเรานะคะ ซึ่งก่อให้เกิดสารพิษถ้าเราทิ้งเอาไว้นานๆแล้วมันเป็นโทษต่อร่างกาย สารพิษต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะมีการถูกชำระล้างออกไป แล้วก็เป็นการลดการสะสมนะคะของเชื้อแบคทีเรียตัวที่ไม่ดีทำให้ลำไส้ของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้เป็นปกติ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นประโยชน์ก็คือช่วยในการบริหารกล้ามเนื้อนะคะของลำไส้ของเรานะคะซึ่งเป็นการลดการที่จะตกค้างของเสียนะคะแล้วก็ทำให้ลำไส้เราที่เกิดการอ่อนแอเนี่ยมีการทำหน้าที่ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น ช่วยส่งเสริมนะคะทำให้กล้ามเนื้อภายในลำไส้ของเรานะคะทำงานได้ดี แล้วก็ผลักดันเนี่ยเอาของเสียนะคะออกมาจากลำไส้ได้เร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้นะคะประโยชน์อีกอันนึงเลยนะคะก็คือเป็นการลดการทำงานนะคะที่ผิดปกติของอวัยวะอื่นๆ ซึ่งเกิดจากการที่ร่างกายเรานะคะมีการสะสมสารพิษนะคะเอาไว้ในลำไส้เยอะ เพราะฉะนั้นการดีท็อกซ์นะคะล้างลำไส้เนี่ยจะทำให้อวัยวะอื่นๆของเราเนี่ยกลับมาทำงานได้เป็นปกติ แล้วก็เป็นการป้องกันนะคะโรคต่างๆที่ต้นเหตุของมันจริงๆค่ะ จะเห็นได้ว่าการล้างลำไส้หรือว่าการดีท็อกซ์นะคะมีประโยชน์มากมายหลากหลายอย่างเลย แล้วนี่เนี่ยก็เป็นประโยชน์อีกแบบหนึ่งนะคะในการที่เราจะใช้อาหารเสริม เป็นตัวช่วยล้างหรือว่าดีท็อกซ์ลำไส้ของเรานะคะ แน่นอนว่ามันมีหลากหลายแบบ แล้วก็มีหลากหลายวิธี อยู่ที่ว่าแต่ละท่านนะคะเลือกที่จะใช้การดีท็อกซ์แบบไหน แต่ถ้าให้แนะนำนะคะการดีท็อกซ์ด้วยการใช้อาหารเสริม มันจะทำให้คุณมีสุขภาพดีแบบปลอดภัย แล้วก็ยังช่วยในการป้องกันนะคะหรือว่าความเสี่ยงจากโรคมะเร็งลำไส้ของเราได้อีกด้วย เพราะฉะนั้นจะเลือกใช้นะคะอาหารเสริมประเภทไหน แนะนำว่าให้ดูฉลากกำกับ แล้วก็ดูอย.หรือว่ามาตรฐานต่างๆ แล้วคุณก็จะสามารถดีท็อกซ์ลำไส้ของคุณได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ